เล่าสู่กันฟังโดย Kong Bongตื้นครับ
จอมกษัตริย์ไทยสายใจอัวอ่อนฟังแม่สัตว์
ท้าวขูลูนางอัวครับ
มีแต่หมู่นายในบอนสะเนานอนมีแต่ไม้ที่นอนกอด
ท้าวขูลูนางอัวนี่เป็นตำนานเป็นนิทานโบราณที่เล่าขานสืบสืบต่อต่อมาแล้วครับแต่ปัจจุบันนี้เริ่มจะหาฟังกันได้ยากขึ้นแล้ว วันนี้ตา Kong Bongตื้นจึงขอนำเอามาเล่าให้ลูกๆหลานๆได้ฟังกันอีกสักครั้งละครับ ท้าวขูลูนี่เป็นโอรสของท่านท้าวพรหมศรีกับพระนางพิมพากาสีแห่งนครกาสีละครับ ส่วนนางอั้วหรือนางอั้วเคียมอั้วเคียมเคียมคำว่าเคียมนี่เป็นภาษาอีสานภาษาทางสปป.ลาวนั่นแหละครับซึ่งมีความหมายทางภาคกลางของไทยมีความหมายว่าเรียบร้อยสวยงามมารยาทดีทำนองนั้นนะครับ คือนางอั้วเคียมเนี่ยเป็นธิดาของท้าวกุตลาชและพระนางจันทราซึ่งก็เป็นกษัตริย์และราชินีแห่งเมืองกายนครอีกเมืองหนึ่งครับ กษัตริย์ทั้งสองเมืองนี้เป็นเพื่อนที่สนิทสนมกันแล้วก็เคยดื่มน้ำสาบานกันไว้ แถมทั้งสองเมืองได้ตกลงกันไว้ว่า หากมีโอรสเหมือนกันก็จะให้ลูกทั้งสองนี่เป็นเพื่อนกัน แต่ถ้าหากว่าเกิดมาต่างเพศกันก็จะให้แต่งงานกันครับและสองเมืองก็ไป มาหาสู่กันเป็นประจำแล้วครับ จนต่อมาวันหนึ่งขณะที่พระนางจันทาที่กำลังตั้งครรภ์ท้องอ่อนๆและกำลังเริ่มจะแพ้ท้องก็ได้เดินทางไปเยี่ยมเยียนพระนางพิมพากาสีที่เมืองกาสี ซึ่งขณะนั้นพระนางพิมพากาสีก็กำลังตั้งครรภ์ท้องอ่อนๆเช่นกันครับ ทั้งคู่ต่างก็ชวนกันออกไปประพาสอุทยานสวนดอกไม้ต่างๆในเมืองกาสีครั้นทั้งคู่เสด็จเดินทางผ่านเข้าไปยังสวนส้มเกลี้ยง พระนางจันทาเห็นส้มเกลี้ยงในสวนเนี่ย เกิดมีความหิวต้องการที่จะเสวยผลส้มเกลี้ยง ก็จึงได้เอ่ยขอกับพระนางพิมพากาสีแต่พระนางพิมพาไม่ให้ครับโดยได้ให้เหตุผลว่าส้มเกลี้ยงเหล่านั้นมันยังไม่สุกก็จึงทำให้พระนางจันทาที่กำลังแพ้ท้องนี่โกรธมากครับโกรธมากแล้วก็ได้ผูกใจเจ็บอย่างยิ่งจากนั้นก็เดินทางกลับเมืองของนางไป จนต่อมาต่อต่อมาจนครบกำหนดคลอดปรากฏว่าพระนางพิมพากาสีได้คลอดลูกออกมาเป็นชายให้ชื่อว่าท้าวขูลู ส่วนพระนางจันทานั้นก็คลอดลูกตามมาติดๆครับเป็นหญิงให้ชื่อว่านางอ้ว ซึ่งเด็กทั้งสองเกิดในปีเดียวกันแหละครับเกิดไล่ๆกันเด็กทั้งสองต่างก็ได้รับการเลี้ยงดูอย่างทนุถนอมตลอดมาเพราะทั้งสองเป็นลูกของกษัตริย์ทั้งคู่ครับ พอท้าวขูลูเริ่มโตแตกหนุ่มอายุก็ได้สิบห้าสิบหกปี ก็ได้เดินทางไปเยี่ยมยังเมืองกายนครพร้อมกับนำเครื่องราชบรรณาการไปถวายในฐานะบ้านพี่เมืองน้องที่พ่อกับแม่เป็นเสี่ยวกันเป็นมิตรสหายกัน จนได้มีโอกาสไปพบกับนางอ้วครับอ้วเขียมนะ พอหนุ่มสาวทั้งสองคนได้เจอหน้ากันทั้งคู่ก็เกิดรักเกิดผูกสมัครรักใคร่กัน ก็คงเป็นด้วยบุพเพสันนิวาสแต่ชาติปางก่อนละครับ ครั้นเมื่อท้าวขูลูเดินทางกลับไปยังเมืองของตนขูลูนั้นก็รู้สึกรัก คิดถึงนางอ้วแทบใจจะขาดครับอยากได้นางอ้วเนี่ยมาเป็นมเหสีแห่งตน ก็จึงได้รบเร้าให้เสด็จพ่อเสด็จแม่ไปสู่ขอนางอ้วให้กับตน เสด็จพ่อเสด็จแม่เขาจึงได้แต่งตั้งให้แม่สื่อเดินทางไปทาบทามนางอ้วให้กับท้าวขูลู แต่เป็นเพราะด้วยพระนางจันทราผู้เป็นเสด็จแม่ของนางอ้วเขียมนั้นนะ ยังคงโกรธยังคงแค้นพระนางพิมพาผู้เป็นแม่ของท้าวขูลูที่ไม่ให้ส้มเกลี้ยงพระนางเสวย ในตอนนั้นนางก็กำลังแพ้ท้องก็จึงไม่ยอมยกนางอ้วเขียมให้ขูลู ครั้นพ่อแม่สื่อเดินทางกลับมาเมืองมาเล่าให้ท้าวขูลูฟังว่าเขาไม่ยกนางอ้วเขียมให้ก็จึงทำให้ท้าวขูลูนี่เสียอกเสียใจยิ่งนักกินไม่ได้นอนไม่หลับมาทุกวันทุกวัน ฝ่ายขุนลางครับขุนลางนี่เป็นกษัตริย์ของเมืองขอมภูเขาก่ำซึ่งเป็นชนเผ่าเขมรป่าดง เป็นชนเผ่าที่ยังไม่ค่อยเจริญนะครับเผ่านี้นิยมสักขาให้เป็นลายสีดำครั้นเมื่อได้ยินกิตติศัพท์คำล่ำลือว่านางอ้วเขียมนั้นสวยงามมากก็จึงอยากได้นางไปเป็นมเหสีแห่งตนเช่นกันแล้วครับ ขุนลางก็จึงได้ส่งเครื่องราชบรรณาการต่างๆไปให้พระนางจันทามารดาของอ้วเขียมอยู่บ่อยๆบ่อยๆแล้วก็ได้ร่ายเวทมนต์คาถาใส่มากับเครื่องบรรณาการ ก็จึงทำให้พระนางจันทาเกิดความพึงพอใจในขุนลางอยากได้เป็นลูกเขยครับ ส่วนนางอ้วเขียมพอรู้ข่าวนางก็เสียใจมากแล้วก็ได้บอกกับเสด็จแม่ว่าขุนลางนั้นเป็นคนนอกศาสนาไม่นับถือพระไม่นับถือเจ้า แต่นางจันทาผู้เป็นแม่นั้นน่ะก็ได้แอบตอบรับคำสู่ขอของขุนลางไปแล้วด้วยความรักและหลงในมนต์เสน่ห์ของพระคาถาของขุนลางที่ใส่มากับเครื่องราชบรรณาการจึงไม่ฟังเสียงไม่ฟังคำทัดทานของผู้เป็นลูกสาวแถมยังบอกขุนลางไปว่า จะเกลี้ยกล่อมลูกสาวให้เอง ฝ่ายท้าวขูลูแห่งเมืองกาสีพอรู้ข่าวว่าขุนลางได้มาสู่ขอนางอ้วเขียมคนรักของตน ก็จึงได้รบเร้าให้บิดามารดาส่งแม่สื่อไปขอนางอ้วเขียมอีกครั้งครับและครั้งนี้ก็ได้ทวงสัญญาที่เคยให้ไว้แก่กันและกันว่าจะให้ลูกทั้งสองคนวิวากัน แต่พระนางจันทราก็ปฏิเสธแล้วก็บอกกลับไปว่าเขาเลิกสัญญาตั้งแต่วันที่นางแพ้ท้องและไปเที่ยวอุทยานและขอผลส้มเกลี้ยงกินไม่ได้กินแล้ว แต่ทางฝ่ายของพระนางจันทราแห่งเมืองกายนครนั้นน่ะ เกรงว่าจะเกิดศึกชิงนางขึ้นระหว่างเมืองของขูลูกับเมืองของขุนลางก็จึงได้หาทางออกโดยการให้มีการเสี่ยงสายแนน หรือสายรกที่ห่อหุ้มทารกแรกเกิด ซึ่งก็เชื่อกันว่าสายรกของทุกคนจะพัวพันกันอยู่บนเมืองแถนก่อนที่จะมาเกิดบนโลกมนุษย์หากผิดสายแนนแล้วมาแต่งงานกันก็จะอยู่กันไม่ยืด ครั้นเมื่อให้หมอทำคนทรงทำการเสี่ยงสายแนนแล้วก็ทราบว่าสายรกสายแนนของขูลูและนางอ้วนั้นมีส่วนเกี่ยวพันกันจริง แต่ที่ปลายที่ยอดของสายแนนสายรกที่ปลายทั้งสองแยกออกจากกัน ซึ่งก็แสดงว่าเป็นเนื้อคู่กันจริงแต่อยู่กันไม่ยืดว่างั้นนะครับ ดังนั้นพระนางจันทราก็จึงได้เร่งรัดให้จัดงานอภิเษกสมรสระหว่างขุนลางกับนางอ้วให้เร็วขึ้น ฝ่ายของนางอ้วเขียมนั้นพระนางนั้นรักอยู่กับท้าวขูลูยิ่งนัก พระนางไม่สนใจในการเสี่ยงทายสายแนนนะครับ เมื่อรู้ว่าจะต้องอภิเษกกับขุนลางอย่างเดียวโดยหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็จึงได้ส่งสายแอบไปนัดแนะกับท้าวขูลูให้ไปพบเธอที่สวนดอกไม้แห่งที่ทั้งสองเคยพบกันครั้งแรกนู้น ทางท้าวขูลูนั้นก็เช่นกันครับ เมื่อรู้ข่าวว่าตัวเองหมดหวังแล้วก็ตรอมใจเป็นยิ่งนักครั้นเมื่อได้ทราบว่านางอ้วเขียมได้แอบนัดแนะให้ตนแวะไปหานางก่อนวันอภิเษกสมรสก็จึงได้รีบเดินทางไปยังอุทยานที่นัดหมายครับ ทั้งคู่ ครั้นเมื่อพบกันต่างก็ร่ำไห้ฟูมฟายเสียอกเสียใจที่ความรักของพวกเขาไม่สมหวัง จนในที่สุด ทั้งท้าวขูลูและนางอ้วเขียมก็จึงได้เสียเป็นเมียผัวกันในอุทยานรักแห่งนั้นคือก่อนวันที่นางอ้วจะเข้าพิธีอภิเษกวัน ครั้นเมื่อพระนางจันทาผู้เป็นแม่รู้เข้าก็จึงได้รีบเดินทางมาดึงตัวเอานางอ้วกลับวังแล้วก็ได้ดุด่าว่ากล่าว นางอ้วนั้นเสียใจมากที่รักของพระนางไม่สมหวัง และก็รู้ว่าพรุ่งนี้เช้าแล้วนางก็จะต้องเข้าพิธีอภิเษก คืนนั้นเองครับ ก่อนรุ่งเช้านางอ้วเขียมก็ได้ตัดสินใจผูกคอตายหนีพิธีวิวาห์หนีพิธีอภิเษกสมรสในรุ่งแจ้งของคืนนั้นเองครับ ข่าวนี้รู้ไปถึงหูของขูลู พระองค์ก็สุดที่จะโศกเศร้าเสียใจอาลัยรักนางมาก ก็จึงได้ใช้พระขันแทงที่พระสอ พระสอนี่ก็คือคอนะครับ แทงที่คอของตนเองสิ้นใจตายตามนางอ้วเขียมไปในเมืองกายนครนั่นเองครับ ยังไม่กลับเมืองตนเองนะครับ ตายที่เมืองของเมียเนี่ย ฝ่ายขุนลางผู้เป็นเจ้าบ่าว เมื่อเดินทางมาถึงแล้วก็ได้ทราบข่าวร้ายนั้นก็ตกใจมากครับ ครั้นเมื่อทรงลงจากหลังช้างทรงของขบวนขันหมาก ทันทีที่เท้าแตะลงที่พื้นดินครับ แผ่นดินก็ได้แยกออก แล้วก็สูบเอาร่างของขุนลางลงสู่นรกที่ตรงนั้นนั่นเองครับท่าน ทำไมรักของขูลูและนางอ้วจึงไม่สมหวัง เหตุก็เป็นเพราะว่าสมัยเมื่อชาติปางก่อนโน้นน่ะ ท้าวขูลูนี่เป็นเจ้าเมืองเบงซอนหรือเมืองบัญชร ส่วนนางอ้วเข็มก็คือมเหสีที่ชื่อว่าพระนางดอกซ้อน ในคราวโน้นสมัยนั้นมีผัวเมียคู่หนึ่งไม่ยำเกรงพระนางดอกซ้อน พระนางดอกซ้อนโกรธมากครับ จึงได้ฟ้องขูลูพระสวามีให้ลงโทษผัวเมียคู่นั้น ท้าวขูลูก็จึงได้สั่งไม่ให้ผัวเมียคู่นั้นเป็นผัวเมียกัน หากมีใครคนใดฝ่าฝืนก็จะถูกประหารชีวิต ผัวเมียคู่นั้นเสียใจมาก ฝ่ายเมียก็จึงได้ผูกคอตาย ส่วนฝ่ายผัวนั้นก็ได้ใช้มีดแทงคอตัวเองตายตามครับ ซึ่งเวรกรรมครั้งโน้นก็จึงได้ตามสนองมาถึงท้าวขูลูและนางอ้วเขียมในชาตินี้นั่นเองครับท่าน ส่วนเมืองกาสีของท้าวขูลูและก็เมืองกายนครของนางอ้วเขียมนั้น ก็ได้จัดพิธีพระราชทานเพลิงศพของหนุ่มขูลูและสาวอ้วเขียม โดยเผาศพของคนทั้งสองที่เดียวกันพร้อมกัน และก็ได้บรรจุอัฐิของหนุ่มสาวทั้งสองไว้ในพระธาตุเดียวกัน และสองเมืองนั้นก็กลับมาคืนดีกันเช่นเดิมครับ ต่อมาคนแก่คนเฒ่าต่างก็เล่าขานและบอกต่อๆกันมาว่า ดักแด้ขูลูในใบตองนั้นก็คือท้าวขูลู ส่วนนางอ้วก็ได้ไปเกิดเป็นต้นดอกไม้งามมีกลิ่นหอมมาก เรียกว่าดอกนางอ้ว ซึ่งชาวอีสานชาวสปปลาวเรียกดอกไม้นี้ว่าดอกสะเลเต ทางภาคกลางเรียกว่าดอกมหาหงส์แต่ทางภาคเหนือส่วนบนเรียกว่าดอกสะบันงานั่นเองครับ เรื่องราวนี้บางตำราก็บอกว่าท้าวขูลูนี่ก็คือท้าวผาแดง นางอ้วเขียมนั่นก็คือนางไอ่คำ ส่วนขุนลางนั้นก็คือพังคีพญานาคในเรื่องพญานาคถล่มเมืองเรื่องผาแดงนางไอ่นั่นแหละครับท่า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  อย่าลืมช่วยกดติดตามให้ด้วยละกันขอรับท่าน สวัสดี